สวัสดีค่ะ มาออกกำลังกายกันนิดหน่อยเด้อค่ะเนาะในช่วงตอนแลงๆนะคะน้องแอมม่า ฟรีสไตล์อินดี้คนเก่าคนเดิมอีกแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้น้องแอมม่ากับบ่มีหยังมาฝากหลายค่ะแค่อยากให้เบิ่งความน่ารักน่ารักของสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะเนาะที่เฮาเคยได้กินกันมานานแสนนานแล้วก็มีความอร่อยความหอมของเนื้อนะคะแล้วก็มีที่สำคัญราคาแพงที่สุดค่ะอย่าบอกใครว่าใครๆต้องเคยกินใครๆต้องได้ลิ้มรส เนื้อหอมๆรสชาติตรงนี้นะคะ จิ้มกับแจ่วเพียแห้งแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวน้องแอมม่าสิพาไปเบิ่งความน่ารักของแม่กับลูกว่า เขาน่ารักขนาดใดเด้อค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ได้หยังมากินนะลุง ได้หยังมากิน
ขวา